เศร้า จนซุ่มผู้บ่าวเอิ้นว่าสาวซ้ำจี สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่นี้ค่ะข้าวทิพย์มีข่าวดีจะมาบอกกล่าวพี่น้องเด้อ
ปีใหม่เหรอ มีอะไรมาแจกปะ
ข้าวทิพย์มีของขวัญค่ะที่จะมามอบให้พี่น้องอีกแล้วนะคะ เป็น เสื้อ นะคะที่ข้าวทิพย์ใส่ไปเฮ็ดบุญนะคะ อยู่วัดพระบาทน้ำพุค่ะ แล้วก็เป็นหมวกที่ข้าวทิพย์ใส่คือกันนะคะ ตามคำเรียกร้องเด้อเพิ่นว่านะคะ เสื้อซื่อๆบ่ได้ต้องมีกลิ่นกายนำเพิ่นว่า <laughs> เมื่อคืนไปกุมใส่อยู่อันอยู่เวทีนะคะ อยู่อยู่หลังเวทีไอ้
ตะวันแดงบอวิน
ตะวันแดง ตะวันแดงบอวินนะคะ เพิ่นว่าอันข้าวทิพย์ก็อุตส่าห์ซักให้เรียบร้อย แล้วก็รีดนำ <laughs> อย่ามันบ่งามนะคะ แต่ว่าพี่ดอมบอกว่า ให้มีกลิ่นกายด้วย อืมบ่บอกจังซี่แต่แรก <laughs> นะคะกะอีหลีเราก็อยากแจกหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าพี่แอดมินค่ะ ที่แรกเสนอไปว่าเอาอย่างดีเนาะจังเสียคุ้มกับความฮักที่พี่น้องเฮานะคะ ที่มอบให้ข้าวทิพย์และก็ฮักข้าวทิพย์ ธิดาดินนะคะ หรือว่าสิเป็นทอง แต่ว่าพี่แอดมินบอกว่า อ่าบ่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 ได้บ่ได้บ่ได้ เอาเป็นเสื้อกับหมวกดีกว่าบ่เอาทองว่าซั่นพี่แอดมินอีกแล้วอดเลยอดเลยพี่น้องทีเจซีเรา <laughs> มาแล้วค่ะนะคะ กติกานะคะหรือว่ากิจกรรมที่จะร่วมนะคะให้พี่น้องร่วมเล่นเกมนะคะก็คือ คิดสโลแกนนะคะหรือว่าเขาเอ่นว่าอันคำคมคำขวัญประจำครับธิดาดินครับนะคะว่ามีสโลแกนอีหยังนะคะหนึ่งสโลแกนนะคะอาจจะ คอยฮักเจ้าเด้อเขาที่ คิดว่าอีหยังเนาะ ฮักกันฮักกันไปโดนๆเด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้อันนี้นักร้องคิดเด้อค่ะ <laughs> นะคะ แต่ว่าพี่น้องเฮานะคะ มีความคิดเห็นจังใดอาจจะเป็นความรู้สึกของเฮาก็ได้นะคะ แต่งออกมาเป็นอ่าเป็นกลอนหรือว่าคำคมนะคะหนึ่งเป็นหนึ่งสโลแกนนะคะหวยนักร้องแห่งบอกแห่งงง <laughs> เอาเป็นว่านะคะเป็นสโลแกนประจำเขากันแล้วกันค่ะนะคะสำหรับสโลแกนที่ นะคะถึกใจนะคะพี่น้องทั้งธิดาดินครับนะคะ รวมถึงข้าวทิพย์เองค่ะข้าวทิพย์ก็จะไปคัดเลือกคือกันเนาะนะคะ ว่าอันใดที่จะเหมาะกับเฮานะคะเหมาะกับข้าวทิพย์แล้วก็เหมาะกับคลับเฮานะคะก็รับไปเลยนะคะ รางวัลที่หนึ่งเป็นเสื้อนะคะ ที่ข้าวทิพย์ใส่นะคะฮักเด้อฮักเด้อเสื้อตัวนี้ <laughs> นะคะแล้วก็มีหมวกนะคะ เป็นรางวัลที่สองแล้วก็รางวัลอีกหลายรางวัลนะคะ ถ้าโดนใจพี่แอดมินเอาใจดีๆเด้อพี่แอดมินเพิ่นน่ะ <laughs> นะคะ ของรางวัลน้ำเพิ่นหลายค่ะนะคะ ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องธิดาดินคลับทุกคนเด้อนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ เดี๋ยวจะถาอ่านเด้อสโลแกนฮักนะทีดีซีจุบูจุบู